สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับการลงแหจับปลา ที่สำนักพิมาน บ้านสำนักพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง โฟกัสไปมุมนั้นนะครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับ
จะมีผู้ใหญ่
พี่น้อง เซียนแหทุกท่าน
กล่าว
นะครับ
ก่อนเปิด
สำหรับวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจาก
ตัวนักกีฬา
น้องโก้นะครับ พิธีเปิด การลงปลาของบ้านสำนักพิมานนะครับหรือว่าสาวัตสำนักพิมานนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เซียนแหทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับทางทีมงานของน้องโก้นะครับกับผมเองในนามผู้นำหมู่บ้านนะครับก็ ไม่มีอะไรฝากนะครับวันนี้สำหรับมีแต่คำขอบคุณที่พี่น้อง เซียนแหทุกท่านนะครับ ใน บริการหรือว่าด้านๆหลายๆอย่างนะครับสำหรับในวันนี้ผมเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานน้องโก้แล้วก็ น้อยวัชรานะครับที่มีการทำบุญต่อเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็พี่น้องที่ทำบุญนะครับ ก็ให้สิ่งตอบแทนกับพี่น้องนะครับได้ปลากันกลับบ้านเยอะๆนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสักปีสองปีนะครับก็จะติดต่อทีมงานนะครับ ถ้า สิ่งสิ่งใดนะครับที่ว่า ทางผู้นำนะครับหรือว่าพี่น้องชาวบ้านแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับได้ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าสถานที่การจอดการ อะไรก็คับแคบนะครับก็ให้พี่น้อง เซียนแหทุกท่านนะครับ ได้เล็งเห็นการจอดการจราจรนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเพราะว่าพี่น้องในพื้นที่ยัง ทำเกษตรกรนะครับตั้งแต่เช้า อย่างทีมงานนี่เมื่อวานนะ ได้มาจัดเตรียมสถานที่นะครับก็ขอบคุณทางทีมงานของโก้นะครับได้ ตัดยงตัดหญ้า ริมฝั่งสระน้ำนะครับให้ดูแลสะอาดแล้วก็พี่น้องที่ เซียนแหที่ได้มาลงแหในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับสำหรับท่านผู้นำเมื่อกี้ท่านก็ได้กล่าวนะครับ ขอบคุณนะครับก็ เวลานะครับที่จะทำการเปิดนะครับก็ สักประมาณเก้านาฬิกานะครับแต่หรือนะครับดูความเรียบร้อยนะครับขอบฝั่งนะครับให้ทางทีมงานทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับของทีมงานนะครับ น้อยวัชราและก็ทีมงานต่อยอดนะครับช่วยดูแลนะครับ ทุกจุดทุกมุมให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ ยืนฝั่งนะครับเป็นแหฝั่งก็ขอให้ท่านใส่สัญลักษณ์นะครับคือหมวกนะครับให้เรียบร้อยนะครับหรือท่านใดยังไม่ได้ซื้อ หรือยังไม่มีสัญลักษณ์ก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะครับน้องสายลมนะครับ กำลังเดินนะครับนะครับขายบัตรนะครับขายสัญลักษณ์ให้กับท่านนะครับออยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็ แล้วก็ฝากถึงเรื่องขยะนะครับพลาสติกนะครับแล้วก็รวมถึงถุงอาหารต่างๆนะครับ
นี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับพี่น้อง
ก็ขอความกรุณานะครับ
เดี๋ยวฟังผู้จัดบรรยาย
ผู้ติดตามนะครับช่วยนะครับทำความ
ไปเรื่อยนะครับ
รักษาความสะอาดให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องถุงขยะและพลาสติกนะครับใส่ถุงนะครับแล้วก็วางไว้เป็นจุดนะครับวางไว้เป็นจุดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วทางทีมงานทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับจะช่วยกันเก็บทำความสะอาดนะครับเพื่อจะได้ไม่ดูนะครับ สกปรกนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวมของหมู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ นั่งพักผ่อนนะครับบนแพใจเย็นๆนะครับทำใจให้สบายนะครับ นะครับเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมให้ให้พร้อมเลยนะครับ
นั่งพักผ่อน บนแพใจเย็นๆนะครับเสียโก้บอกครับพี่น้อง
เช็คระยะน้ำเช็คระยะหว่านนะครับให้
<laughs> รอเวลาปล่อยตัวนั่นคือเก้านาฬิกา
ถนัดนะครับให้ถนัดให้สะดวกในการหว่าน
ประมาณนี้นะครับพี่น้องตามกันอีกครับผมเก้านาฬิกาจะดูลูก <laughs> ดูการลากการลุ้นนะครับพี่น้องครับผม
วันนี้ก็จะมีทีมงานนะครับมา หลายอำเภอนะครับที่รู้มาก็มี
อ้าวฟังฟังอีกหน่อยฟังอีกหน่อยเอา
น้องอินซีนะครับที่ นะครับลงเหหว่านปลานะครับ มาอย่างยาวนานนะครับพอสมควรเลยมีชื่อเสียงนะครับในการลงเหหว่านปลาแล้วก็ ขอบคุณทีมงานป่าตันนะครับ
อ่าปาตันปาตัน
แล้วก็ ทีมงานพี่หยองนะครับ แล้วก็ทีมงานครูกิ๊ฟนะครับสายแข็งเลยอันนี้ นะครับมาแต่ละครั้งนี่ยกทีม มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เจอกันนะครับก็เป็นพี่เป็นน้องนะครับทุกๆคนที่มานี่ก็เป็นพี่เป็นเป็นน้องกันนะครับเราเป็นพี่น้องกันนะครับใจรักในการหว่านแหนะครับใจรัก ในการลงแหหว่านปลานะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรถูกบัตรแพงนะครับ ลุยกันตลอดนะครับที่ เห็นในโพสต์ นะครับในกลุ่มนะครับประจำนะครับแล้วก็สำหรับท่าน ที่ไม่ได้มาก็ท่านก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวมีบ่อหน้านะครับดีๆนะครับ ทีมงานทุกๆคนผมก็จะพยายามหาบ่อนะครับให้ลงกันนะครับแล้วก็ทำราคาให้แบบไม่แพงนะครับแน่อย่างแน่นอนนะครับ ก็ รอติดตามนะครับบ่อหน้ายังไงผมก็จะแจ้งลงในกลุ่มนะครับให้อีกทีนะครับเอาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวฟังเพลงกันไปก่อนนะครับผมครับ
ขอบคุณครับสำหรับการรับชม พบกันอีกหนึ่งคลิปคือคลิปที่สามลากหนึ่งครับพี่น้อง